ยังไม่มียังไม่เดินไปเลย
คืนนี้ปะวะที่มีผีระเบิดอ่ะ
ใช่ใช่ครับคืนนี้ฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมขุดแร่ไปเผื่อ จะวิ่งเข้าป่าละ ขุดแร่ให้
ครับครับ
อืม แร่ต้องใช้เยอะมาก
งั้นผมวิ่งกลับบ้านก่อนนะ
ๆได้ได้ครับ
ผมขอไปทำบ้านต่อแล้ว มีใครจะฝากของกลับแม่มาฝากที่ผมมาฝากได้ เนี่ยมามาที่ระยำเนี่ย อยากได้ iron ตัดเอ่อตัดไม้เผื่อผมหน่อยดิ iron กับทำไม้อ่ะ ตัดต้นไม้อ่ะ
ได้ครับ
ไหนคนไหนฝากของครับ อ๋อโอเค ก๊อป F X D ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ก็คือชื่อ stream นั่นเอง
ใครฝากอะไรอ่าโยนเลยครับเดี๋ยวผมไอ้นี่ เดี๋ยวผมกลับไปซ่อมบ้านก่อน ผีมาสองตัวข้างหลัง ยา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  ไม่มีอ่ะผมไม่ได้คราฟอาหารมาเลยอ่ะ เจอที่บ้านนะ ต้นไม้กับขุดไอรอนไหมผมกันหน่อยนะ
ได้ได้ครับ
ผมขอไปซ่อมบ้านก่อน ไอไอเครื่องยิงเทบูเช่มันดีไหม ไอที่ยิงลูกหินน่ะ
ยังไม่ได้ลองเลย
คิดว่าดีไหม
ผมน่าจะดีนะเพราะมัน ลูกหินยังไม่ได้ลองยิงลูกหินใหญ่มันลูกหินก็เหมือนลูกหินธรรมดา ก็เหมือนกับเหมือนกับของจริงอะฮะ ขนาดแต่ไม่ได้ใหญ่มากอะขนาดเล็กๆเท่าหัวคนอะ ก้อนหินขนาดเท่าหัวคน หรือไม่ก็น่าจะเล็กกว่า อ่ะทำไมผมผมผมขุดแร่ไม่ได้วะเนี่ย อ๋อ แร่บั๊ก ขุดก็ได้
อืมอืมอันนี้คือ iron แร่ดำ
สีดำๆอ่ะก้อนดำๆใช่ใช่
โคตรเยอะเลยตรงเนี้ย map ยังไม่ได้เปิด อ้าวหินปะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อก็ได้ละ
เสียงคุณมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ เอฟเฟกต์หมาเห่า เสียงเป้งแล้วก็เห่าเสียงหมาเห่าเมื่อกี้ ใช่
ตรงนี้แม่งไปไม่ได้โอ้โห
อะไรครับ อ่าครับ
ขุดแร่มาไม่ได้แร่วะ
แม่งวิ่งเข้าเมือง เอฟ พี เอส drop เลยอะ
อืม บอกนะว่าอ่าฮะว่ายน้ำได้ด้วยเหรอเฟี้ยวอยู่นะข้ามเปิดแมปใหม่
โอ้ยปิงปิงกระโดด
ไม่ปิงไม่ปิงผมกระตุกแป๊บนึง
หมีหมีหมีผมแรปอะหมีมัน
มีแอป
หมีแรปมันยิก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 นั่นเออขอโทษหมีเอื้อโอ้โหโอ้ตายเอาหมีก็ถึกเหลือเกินไม่ตายครับใครมีธนูบ้างมาช่วยผมยิงหน่อยดิคุณก๊อฟผมล้อผมล่อผมล่อหมีมาให้อุ้ยโทษโทษดับปะดับปะเลือดลดปะเดี๋ยวลดลดเพิ่มเลือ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 ด
ไอรอน
อ๋ออ๋อโอเคครับ
อันอันนี้หิน iron หรือเปล่าเนี่ยทำไม iron เยอะ
เอาหมีไปแล้วฮะ
หิน iron จะเป็นสีดำอะครับ
ใช่ใช่แบบมันเยอะมากเลยอะ
อ่ะ
มีทั้งก้อนใหญ่มากแล้วก็
อ่านั่นแหละครับเอาเอาหมดครับ
ก้อนเล็กๆเดี๋ยวผมขุดเอาไว้ให้แบบเยอะมาก
มันมันใช้เยอะเท่ากันนะครับ
เท่าเดิมก็ทำให้เราดีใจเหมือนกันแหละ
คือก้อนตั้งใหญ่อะขุดมา <laughs> ได้แค่นั้นอะ
<chuckles> ได้ร้อยสองอัน <chuckles>
ผมเปิดแมปเลยปะเนี่ย
เนี่ยผมก็ผมก็วิ่งเปิด map อยู่วิ่งไล่เปิด map
ตรงนี้อาจจะมีของดี
ปืนต้องมา
ได้นะครับ pickaxe ผมไม่ได้อัพไม่ได้อัพเกรดด้วยแหละมันก็เลยตีหินเข้าน้อยตีหลายครั้งหน่อยไม่ไม่เยอะครับมันตีตีแรงขึ้นแล้วก็หินแตกไวปกติแบบตีห้าหกครั้งแตกอย่างเงี้ยอันนี้คือถ้ามันอัปเกรดก็มาอัดสี่ครั้งสามครั้งอะไร
อ๋อคือไอ้ถ้ามันใหญ่มันจะได้ gunpowder หรือเปล่าไอ้ไอ้เนี่ย
ใช่ใช่
หิน มันได้ของแบบพวก gunpowder ด้วย พวกทำกระสุนปืนอะมั้ง อ่ะที่ฟาร์มแร่ชั้นดีเลย แร่แร่โคตรเยอะ ผีไม่มีเลยตรงเนี้ย
ผมยังวิ่งไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย
ในป่าไม่ค่อยมีอะ ในป่าไม่ค่อยมี
แต่มันเป็นป่า มีและปิดเยอะ
เสียง
เสร็จ
เออเอาลากกระต่ายมาด้วยนะลืมบอก
เอาเอาอยู่แล้ว เห็นมันยิงง่ายไงแป๊บเดียวตายมิดเดียวตายแล้ว
เชื่อไหมว่าผมยังไม่ถึงบ้านเลย
โอ้ไกลจัด
ไม่ไม่ได้ไกลหรอกผมวิ่งเตาะ iron ด้วยไงถ้าเจอก็เตาะ
อ๋อ นี่ผมกำลังไปจุดเหลืองเนี่ย จุดจุดแร่เยอะเนี่ย
ตรงนั้นมันไปไม่ได้
แต่แต่ขออย่างเดียวขออย่าเจอหมี ตอนนี้อาวุธอาวุธฆ่าหมีไม่มีเลยมีแค่ lightsaber
เหมือนตรงนี้มีบ้าน
โดน damage เต็มๆอะ lightsaber
อุ้ยไอเชี่ยหมี
<laughs>
เนี่ยผมพูด ใช่หมีโดนปืนหมีแพ้ปืน มันไล่เราแบบมันไล่แบบเหมือนจองล้างจองผลาญอะ ไม่ว่าจะ คือถ้าเราถ้าเราวิ่งหนีอะ <coughs> คือผมผม คือยังไงอะผมจะบอกจุดยังไงดีผมผมโดนไล่ตั้งแต่จุดแดงอะ โดนไล่ไปเกือบถึงบ้านอะ วิ่งหนีอย่างเดียวแล้วก็ไล่จองล้างจองผลาญกว่าจะหลุด ต้องรอให้มันติดบ้านอะ ถึงมันจะปล่อยผม
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเราเรากันบ้านเสร็จปุ๊บเราก็ออกมาเลยใช่ปะยังไม่ได้ซ่อมใช่ป่ะอ่าโอเคโอเค
ใช่ครับ ใช่ผมซ่อมบางส่วน
เดี๋ยวผม อืมเดี๋ยวผมเช็คอีก
ผม ผมซ่อมแค่สไปซ์ตรงกับดักอะ เพราะมันเป็นจุดที่ผม ล้ม ผมเลยซ่อมตรงนั้นไป
โอเคโอเค ขยายช่องครับ
ขยายขยาย stack อะ คือ ผมจะบอกผมจะบอกยังไงคือสมมติปกติอย่างเช่น อย่างเช่นธนูอย่างเงี้ยเราเก็บ stack ได้ประมาณสิบห้าอย่างเงี้ยถ้าเราอัพ มันก็ ใช่ครับขยายกองมันอาจจะเพิ่มได้ยี่สิบ ใช่ใช่ครับ
เชี่ยหมีเยอะจังวะไอสัตว์
ก็ปักธงไปเลย <coughs> เป็นจุด drop หมีไงใครอยากจะล่าหมีอยากเอาหนังหมีก็ธงนี้แหละ มันจะมีจุด spawn หมี ใช่ล่าหมี
แล้วมันชงอ๋อไอ้นั่นนะนะ
ธงสีธงสีม่วงอ่ะ จุด spawn หมี หาจุดสีม่วง เนี่ยอย่าจุดสีเหลืองตรงนี้เต็มเลย ทั้งแร่ทั้งอะไรเนี่ยแร่เต็มมากเนี่ยสองก้อนเห็นอยู่
ต้องวิ่งกลับบ้านละเที่ยงละ
ผมเตาะเหล็กให้อยู่ อันนี้คือผมเปิดผมเปิดไปแล้วไงผมวางจุดสีเหลืองอ่ะเห็นเห็นป่ะเห็นจุดสีเหลืองป่ะ นั่นอ่ะอ่ะตรงไปถึงเลยจุดสีเหลืองคือจุดทรัพยากรอ่ะทั้งแถบอ่ะ ทั้งแถบนั่นแหละคือจุดทรัพยากร ผมวิ่งผ่านมาเพราะตอนแรกผมจะขุดแหละแต่กระเป๋ามันเต็ม ผมก็เลยวางจุดวางสีเหลืองไว้ ถ้าเราวิ่งไปทางเนี้ยคือวิ่งตรงตรงไปก็เจอแล้วเนี่ย พอข้างนี้ก็คือสุดแมปแล้วไง ไปไหน ผมไม่ได้ทำผมแค่อยู่อยู่ผมอยู่บ้านช่วยงานที่บ้าน ใช่ จริงๆผมเล่น นี่น่าเริ่มเริ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ได้ <coughs> จริงๆไม่ต้องมาไม่ต้องมาแบบว่าเล่นแบบยาวๆก็ได้ฮะ แวะมาสักสองสะสองสะสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ ตอนเช้าพวกเราก็พวกเราก็เล่นนะตอนเช้า
ถ้าไม่ไปไหนก็จะเล่น
ใช่ เอ้ยเสียงอะไรอ๋อ ผมนี่โลกมากเวลาได้ยินเสียงเดินนึกว่าซอมบี้วิ่งมา มันจะมีเหมือน spawn อะซอมบี้วิ่งมาหาเราประมาณตัวสองตัว ตลอดทางก็จะเจอแร่ กระต่ายยิงเลยครับผมไม่มีธนูผมมีแค่ปืนไฟกับ lightsaber
เดี๋ยวเก็บกระสุนปืนไว้ยิงตัวระเบิดคืนนี้ด้วยนะ ยิงแบบกระตุกอย่าให้มันเข้าเข้าไอ้เนี่ยครับเข้าบ้าน อะไรอะ โอ้ย
คราฟได้ ช คราฟได้ใช่เปล่า?
ที่ ไม่ที่บ้านมันมีสำเร็จรูปอยู่นี่
จะคราฟเพิ่มก็ได้นะ เผื่อ เผื่อไม่พอ
เออเดี๋ยวอ๋ออ่าแล้วแต่
Gunpowder เอามาคราฟอาวุธยาว ๆ เลย พอตอน พอตอนนี้มีเยอะมาก Gunpowder อะ ใช่ หมา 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 ช่วยผมยิงหน่อย หมา หมา หมา
แม่งเอ้ยกูหลบ
เผา
กูหลบหมีเสร็จเจอหมาป่า
<chuckles> หนี หนีหมีปะหมา <coughs> นั่นแหละ เนี่ยบอกแล้ว ใช่ <chuckles>
เฮ้ยแล้วบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย
คือเนี่ยข้างล่าง ข้างล่างก็มีหินอยู่เนี่ย Iron เนี่ย คุ้มจัด
ใช่เดี๋ยวมันก็เหมือนอาร์คครับเดี๋ยวมันก็มีคนทำ
อืม อืม Rust เหรอ? แต่ Rust เป็น แต่ Rust มันเป็นแบบแนวสงครามอะ Rust เป็นแนวสงคราม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถล่มบ้าน บึ้มบ้าน ซี โฟร์ ติดบ้าน อะไรเงี้ยบึ้ม
อันนี้มันแนวไอ้นี่ไงเชี่ยผีผีก็ต้องกันคนก็ต้องกัน
ๆ <coughs> เนี่ยกระต่ายใครมีปืนเนี่ย เอ้ เออ นี่ไง ใช้เฟา ใช้ไฟเผาแม่งเลยกระต่าย
ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
ร่วงเลย ข้างหน้าก็จะเจอแร่อีกกอง สองกอง อืม เจอแล้ว อะ ผมไปขุดข้างหน้า เนี่ยตรงเนี้ย ข้างหน้าผมก็มีอีกกองหนึ่ง โอ้โฮ โซนแร่ โซนแร่นี่เยอะจริง ๆ ใช่
ผมเล่นครับ
ผมเล่นจนไม่เล่นแล้ว
ผมเล่นในเล่นเออเล่นใน Steam ใช่ใช่ผมเล่นแต่ใน Steam อืม โอ้ยผมเล่นเกมไม่ไม่ไอ้นี่ นิวซีผมโดนไปเป็นหมื่นอ่ะ ก็ไอพรีเมียมถาวรก็แปดพัน แล้วก็ skin สัพเพเหระเยอะแยะ ไป ถึงบ้านแล้ว
เนี่ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้แร่เยอะมากๆแร่ผม stack ประมาณ อุ้ยตอนนี้แค่สี่สิบเอง
ผีนักวิ่งหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย วิ่งเก่งจัง
เดินไปเรื่อยครับเดินเดินตรง เดินตรงไปอ่ะสีสีเหลืองๆอ่ะครับ เอ้ยเอ๊ะ กระสุนมีอยู่เก้านัดอ่ะ ไม่มีผมไม่ใช้ เก้านัดอะนะมามามา มาครับทิ้งแล้วแหละ ยิงปืนมันค้าไม่ได้มันค้าตรงมันค้าในมือไม่ได้มันต้องค้าที่โต๊ะ
หึ
มัน ใช่ใช่ครับ หินสีดำ หมายถึงว่าไอ หมายถึงว่ากระสุนมันคราฟมันคราฟมันคราฟตรงมือไม่ได้ครับต้องใช้โต๊ะคราฟ เดี๋ยวผมในกล่องอะ ในกล่องมีเต็มเลยในกล่อง คือผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นสายนี่หรอก ใช่ครับเริ่มข้างล่างครับเลยมาจนจน ใช่จนแผนที่มองไม่เห็นน่ะ ผมจะตรงไปยาวๆตามทางนี้ได้ข่าวว่าแร่ตรงนี้มีอยู่ เจอละ แร่ก้อนบะเอฟ
อันนี้มันราคาลดราคานี้
มันละ ใช่ตอนแรกมันราคาสามร้อยสามร้อยกว่าบาทเอง มันลดมา ลดลดมาสิบเปอร์เซ็นต์เองอะ เหลือมาสองร้อยแปดสิบเก้ามั้งน่าจะขึ้นมาเป็นน่าจะขึ้นมาเป็นราคาปกติแล้ว ผมซื้อมาตอนเหลือสองร้อยแปดสิบกว่าเอง ลดมันลดแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไง
ไม่มันมันเพิ่งเพิ่งขายไง มันต้องอัปเดตอยู่แล้ว
ใช่เขาเขาต้องขยันอยู่แล้ว เกมมันหลายปีแล้วเนี่ย The Forest สีเหลือง ธงสีเหลืองตรงนี้ รู้สึกว่าธงสีเหลืองผมตั้งไว้อยู่เห็นใช่ปะ ว่าธง สีเหลือง ตั้ง ผมตั้งไว้ไหนวะธง อ๋อข้างล่าง ไปไปดีกว่า ที่เจ็ดที่เจ็ด
เสื้อผ้าไปไหนหมดวะ
นี่แหละ
เฮ้ยผ้าไปไหน
ผ้ามีเยอะมากเลยนะผ้ามีเยอะเลยนะ หน้าที่สองหน้าที่สาม คือหน้าที่สามอ่ะ หน้าเดียวกับพวกกิ่งไม้กิ่งอะไรอ่ะ
อ๋อ
ทายจู้เก่งจัง
มีเยอะอยู่
ไหนละ
โอ้โหเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็นตัวเองอะ ในแมปอะ เนี่ยก็คือเนี่ยเราวิ่งทางตรงไปก็ถึงบ้านเลยฮะ ก็คือทางเดียวกับบ้านแหละวิ่งทางตรงไป ใช่ครับวิ่งกลางทะลุแมปไปเลย เนี่ยผมเห็นหัวตัวเองแล้วเนี่ยเห็นปลายตัวเองแล้ว
โอเค small stone
<chuckles> ใช่
ยังยัง
ยังครับ
เอามาแล้ว
เราแบ่งเราแบ่งครับว่าจะเป็นสายไหน ผมถึงครับ lightsaber ให้พวกคุณได้ได้ง่ายไง
โอ้อยู่ตรงนี้นี่มองเห็นบ้านเนี่ยโคตรไกลอ่ะ <chuckles>
บ้านเด่นมากบ้านเรา อยู่บนเขา
ตรงผมมันเป็นเขาสูงเลยอะแล้วแบบเห็นบ้านอยู่บนเขา แบบอยู่ตรงเนี้ยยังเห็นบ้านเนาะแบบ
ใช่
ไฟ สว่าง
โอ้ผมอยู่ยันตีสามอ่ะ
ผมอยู่จน
หมีเยอะว่ะตรงเนี้ย
ผมอยู่จนผมง่วงอะ
ตรงนี้ผมว่าจุดฟาร์มหมี
ไหล อยู่ ได้เรื่อยๆผมไม่ worry หรอกพรุ่งนี้ผมไม่มีงาน
แต่ อือ นะครับผมผมเพิ่งเห็นเกมนี้มาแม่งเฮ้ยน่าเล่นดีว่ะจัดเลยเนี่ย ไม่รู้ว่ามีอะไร
โอ้ยถ้า ถ้าผมเล่นเล่นคนเดียวผมก็ไอ้นี่เนาะเอียนเหมือนกันนะเว้ยแบบไม่ใช่แม่งมันฟาร์มของไม่ทันอ่ะ
ใช่
คือผมมาถึงผมซื้อแล้วผมลองเล่นเลยนะแบบไม่ได้ดูอะไรเลยเห็นแบบยังไงอะเห็น Steam มันขึ้นอะของใครไม่รู้แบบเฮ้ยเกมอะไรอะแปลกดีแบบโอ้ แปลกดีอะแล้วผมก็เลยซื้อมาเลย แล้วก็เล่นเลยนะ
เหมือนกันเหมือนกัน พอหลังหลังจากหลังจากที่ผมซื้อมาเล่นแป๊บหนึ่งมั้งแล้วผมก็ลองหากลุ่มกลุ่มเข้าดูเออมีกลุ่มคนไทยสร้างว่ะ
โอ้โฮ
เออก็เลยเข้ามา เฮ้ยทำไมกลุ่มคนเข้าน้อยจังอ๋อแสดงว่าเขาเพิ่งสร้างเออก็ก็จริงก็คนก็เกมเพิ่งเปิดนี่อะไรเงี้ยก็โอเคก็ก็ลองเข้าดู ใช่ผมเข้ามาแบบเหมือนเพิ่งสร้างเหมือนเพิ่งสร้างเลยมั้ง <chuckles> น่าจะเป็นคนน่าจะเป็นหัวกลุ่มของ Seven Days to Die มั้ง ใช่
เออโรงโรงงานไฟฟ้านี่ไปกันยังอะ
ตรงนี้แร่เยอะมาก
อ้าวไม่
ยังครับ เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ครับไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้
ใช่เหรอ
ถ้าถ้าผ่านถ้าผ่านวางนี่ก็ได้ครับวางธงไว้ก็ได้
อันนี้ผมเดินเลาะดอย ไป
เจอกระต่ายใช่ไหมน่ะ ว่าแล้วถึงจะถึงก็ต้องใช้ปืนเลยทีเดียว <chuckles> มาคนละก้อนเลยครับข้างหน้า
เมื่อกี้ในบ้านเราไม่โดนตีใช่ไหม
ไม่โดนครับ
โอเคโอเค
ไหนเราไหนเรามาลองดูว่าคืนที่หกเนี่ย จะเป็นยังไงเราแบบอยู่บ้านเลยยืนยืนโง่ๆอยู่บ้านเลย จะลองดูว่ากับดักเรามันได้ผลไหม กับดักที่พวกเราเตรียมไว้มันจะได้ผลหรือเปล่า เฮ้ยมีหมีครับมีหมีข้างหน้ามีหมีนะ ใช่ใช่ใช่ หลบ หลบซ้ายหลบขวาเข้าไว้ พยายามวิ่งเข้าไว้วิ่งเข้าไว้ โอเค ผมการ์ดให้อยู่ผมการ์ดให้อยู่การ์ดให้อยู่ มีธนูปะมีธนูปะ โอ้ผมการ์ดให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอขอ
ผมแหลก
run run เซิร์ฟใหม่นะทำไม เอฟ พี เอส ผมตกวะ
<chuckles> ปืนไฟ
ค้างเลยใช่ไหม
<laughs> <chuckles> ออกออกเข้าหน้าแรก <chuckles> ฮามากเห็นเมื่อกี้ ใช่ครับเดี๋ยวรอหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนครับแป๊บหนึ่งผมขอ save ก่อนแป๊บหนึ่ง ทำไมมันอัพ patch ทำไมมีความรู้สึก เอฟ พี เอส กูตกบ่อยจังวะปกติไม่เคยตกเลย ตกสองรอบแล้วเนี่ย
ลองลดนี่ไหมฮะลดลดลดกราฟิกอะ
เดี๋ยวออกออกเลยนะเดี๋ยวผม save เอง ไม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอ save ก่อนยังไม่ได้ save